ทั้ง 7 วันเกิดนะคะ และทั้ง 12 ราศีนะ โอเคค่ะนะคะแรนดอมก็เหมือนไพ่เล่าเรื่องนะคะไพ่เล่าเรื่องของคนคนนั้นไพ่เล่าเรื่องของคุณนะคะ โดยใช้ไพ่ยิปซีสำหรับนี้นะคะ โอเค ก่อนอื่นเลยมาเช็คพลังงานของตัวคุณเองก่อนนะ พลังงานออร่านะคะ พลังงานในตัวคุณนะคะ พลังงานจักรวาลนะคะ ส่งต่อมายังไพ่ยิปซีนี้นะคะ มาเช็คพลังงานความรักของคุณด้วยนะคะ โอเคค่ะ เริ่มต้นกันเลยค่ะ นะคะ โอ้ พลังงานของคุณมีล้นเปี่ยมเลย โอเคนะคะ10ถ้วยนะคะ10ถ้วยก็หมายความว่า คุณมีพลังงานความรักล้นเปี่ยมเหมือนกันนะพร้อมที่จะมอบสิ่งดีๆนะคะ ให้กับคนอื่นไป แบ่งปันความคิด แบ่งปันความรู้ แบ่งปันหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่คุณมีอยู่ตอนนี้คุณเหมือนคุณพร้อมอะที่จะช่วยเหลือคน ให้คนรู้สึกว่ามีรอยยิ้ม หรือมีแรงบันดาลใจเหมือนคุณ ใครที่กำลังท้อนะ ตอนนี้สามารถที่จะปรึกษาหารือหรือคุยกับคุณได้เลย คุณเหมือนได้ชาร์จแบตอะแบตเตอรี่คุณหมดไปแล้วใช่ไหม แต่คุณได้ชาร์จ มันกลับคืนมาแล้วอะ มันกลับคืนมาแล้วคุณอาจจะไปชาร์จ ที่ไหนล่ะ เหมือนคุณไปได้ไปท่องเที่ยวธรรมชาติเห็นไหมไปสูดโอโซนภูเขา น้ำไปกับคนรู้ใจไปกับคนรักไปกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย คุณไปสูดโอโซนมาแล้ว แล้วเหมือนคุณมีความพร้อม ความเตรียมพร้อมที่จะเผชิญกับปัญหาต่างๆ หรืออะไรก็ตามที่เข้ามาตอนนี้ เผชิญปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสภาวะทางด้านการเงิน การงาน เพื่อนฝูงหรือครอบครัว คุณพร้อมและคุณแกร่งมากตอนนี้นะคะ โดยคุณใช้สติและก็ความรักของคุณนะคะ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ แล้วก็เป็นสิ่งที่มันนำพาชีวิตนะคะ คุณจะไม่พร่องนะคะ คุณจะไม่พร่อง คุณจะไม่พลาดนะคะ เหมือนสัปดาห์ที่แล้ว คุณอาจจะทำงานพลาดนะคะ อาจจะทำงานพลาดเกินไป คิดเยอะ คิดแยะ คิดอะไรที่มันไม่เป็นส่วนตัว หรือเอาเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องสเปะสปะเข้ามาในตัวเอง แต่ในสัปดาห์นี้หรือ อาทิตย์นี้เนี่ย หรือตอนเนี้ยเนี่ยพลังงานของคุณเห็นไหมพลังงานแสงที่มันได้ส่งต่อลงมา มันเป็นถ้วยแห่งความรักนะคะ มันเป็นถ้วยแห่งความรัก แล้วก็มีสายรุ้งทั้ง7สีนะคะ มันกำลังผูกมัดกันรวมตัวกัน มันเหมือนแบบคุณมีความรักอะคุณมีออร่า คุณมีอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบทำให้ทุกคนหรือตัวคุณเองอะแกร่งเก่งแล้วยิ้มได้ นี่ตัวคุณนะคะ นี่ตัวคุณเนาะ โอเคนะ เป็นพลังงานที่โดดเด่นมากนะคะ ซึ่งค่ะก็หาซื้อที่ไหนไม่ได้เหมือนกัน ตัวคุณเองเป็นคนที่มี energy อยู่แล้วล่ะ อาจจะมีบ้างที่เจอกับเรื่องท้อๆแท้ๆจิตใจ แต่คุณก็ลุกขึ้นมาได้ด้วยพละกำลังใจกายของคุณเอง คือคุณไม่ยอมที่จะเสียไปนะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างแกร่งแล้วก็อดทน อดทนมาก คุณเหมือนแบบอดทนเหมือนแบบกำแพงเมืองจีนไหม ไม่มีอะไรที่มันจะมาต้านทานความรู้สึกที่มันแย่ๆออกจากคุณได้แล้วอะเนี่ยไงคุณเป็นภาวะผู้นำค่อนข้าง สูงมากแล้วก็โดดเด่น นะคะเป็นอยู่เหนืออำนาจราชสิงห์ตัวนี้นะคะแล้วก็เป็นคน control เขาในทุกๆเรื่องก็เหมือนแบบ เป็นผู้นำคนองค์กรหรือแพลตฟอร์มต่างๆหรือสิ่งที่คุณเจอมานะคุณเป็นผู้นำเขาถึงคุณจะเป็นลูกน้องเขาแต่คุณก็เป็นผู้นำที่สมบูรณ์แบบเลยนะคะอนาคตคุณไกลมากเลยนะคะแล้วตอนนี้คุณใช้สติและปัญญายิ่งคุณใช้สติไต่ตองความคิดความรู้ความอ่านตอนนี้มากขึ้นนะว้าว OMG เลยมันทำให้คุณแบบว่าเฮ้ยคุณจะได้พบแบบอะไรที่มันแบบว้าวๆอ่ะดีๆอ่ะแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่ต้องไปเจอกับเรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆอ่ะมาอีกใบหนึ่งค่ะพลังงานคุณโดดเด่นนะก็คือสรุปแล้วก็คือพลังงานคุณเด่นคุณสามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้คุณเหมือน Chariot นะคะเป็นเหมือนทั้งอัศวินเป็นเหมือนทั้งม้าเป็นทั้งคืออยู่เบื้องหน้าก็ได้หรือเบื้องหลังก็ได้อะคุณสามารถอยู่ด่านหน้าก็ได้ด่านหลังก็ได้แล้วก็พร้อมที่จะสู้รบอะถ้าเปรียบเสมือนก็เหมือนคนวันอาทิตย์เลยนะเนี่ย แบบเหมือนแบบพร้อมอะมาอะไรก็ไม่กลัวแล้วอะเพราะฉันมีอะไรมีม้าสองตัวนี้ทั้งขาวทั้งดำเนี่ยคู่ใจนะคะฉันพร้อมที่จะเผชิญกับทุกๆสิ่งนะมาสิมาสิฉันพร้อมอะไรแบบนี้เพราะฉันแกร่งฉันเก่งนะฉันจะพร้อมสู้รบกับพวกคุณแล้วเก่งแกร่งงานเงินเผชิญได้หมดแล้วตอนนี้เนาะเอามาดูเลยทางด้านเรื่องความรักของคุณนะคะมาดูนะคะมาดูพลังงานความรักของคุณไปแล้วแล้วก็ มาเช็คซิว่าเขาคนนั้นอะ มาดูกันว่าเขาคนนั้นอะเป็นอย่างไรตอนนี้นะคะเป็นอย่างไรตอนนี้เขาคนนั้นอะ คิดถึงคุณไหมเป็นยังไงเขาคนนั้นเป็นใครอ่ะมาดูก่อนนะคะว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะคะเขาคนนั้นเป็นใครโอ้แน่นอนค่ะเขาคนนั้นนะอาจจะไม่ได้แบบเขาอาจจะไม่ได้อยู่แดนไกล มาก หรืออาจจะอยู่ต่างจังหวัด ไม่ได้ไกลมากจากคุณ หรืออาจจะอยู่โซนเดียวกับคุณอยู่ต่างประเทศคุณก็อาจจะอยู่ต่างประเทศเหมือนกันคุณอยู่ต่างจังหวัดคุณก็อาจจะอยู่ต่างจังหวัดเหมือนกันหรือว่าอยู่โซนใกล้ๆเคียงกันหรืออาจจะเป็นคนอยู่ในองค์กรเดียวกันหรือคนที่อยู่ด้วยกันนี่แหละค่ะนะคะ อะจะว่าไม่ต่างประเทศก็ได้นะเป็นคนที่เฝ้ามองกันอยู่ตลอดเวลาเขาคนนั้นน่ะเป็นคนที่คุณเฝ้ามองคุณเสน่หาคุณมองเขาเขามองคุณ <laughs> คุณมองเขาเขามองคุณคุณชอบเขาเขาชอบคุณอย่างเงี้ยแต่มันอาจจะไม่ได้มีความแบบชัดเจนกับคุณมากนะคะเขาอาจจะไม่ได้ชัดเจนกับคุณมากนะคะเขามีความคิดที่มันเหมือนแบบโลดแล่นอยู่ในหัวเขาเขามีความคิดที่มันแบบ ที่ดีแล้วก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขามีคุณอยู่ตรงนี้อยู่ตลอดเวลานะเขามีคุณอยู่ตรงนี้ตลอดเวลาแล้วคุณก็มีเขาแต่อาจจะบางคนก็อยู่ในเพื่อนเป็นเพื่อนคนที่เพิ่งจีบกันหรือคนที่คุยกันเป็นคนร่วมงานกันเป็นคนที่เคยปฏิสัมพันธ์หรือเป็นคนรักเก่าของคุณนะคะ อ่ะอาจจะอยู่ แดนไกลก็ได้อ่ะโอเคอาจจะอยู่แดนไกลก็ได้หรืออยู่แดนไกลเนี่ยคุณอาจจะอยู่ประเทศเกาหลีเขาก็อยู่เกาหลียุโรปคุณก็อยู่โซนยุโรปต่างจังหวัดคุณก็อยู่เหมือนกันนะคะแต่อาจจะได้พบปะเหมือนคนที่เคยได้พบปะคุยกันหรือเจรจากันเหมือนมีเคมีที่มัน spark กันนี่ไงเป็นเคมีที่มัน spark กันคุณมองเขาเขามองคุณมันมีความอ่อนโยนให้กันและกันความละเอียดอ่อนให้กันและกันอ่ะ นะคะความละเอียดอ่อนให้กันและกันนะคะแล้วก็เขาค่อนข้างที่จะ หลงไหลนะคะในตัวคุณมากคนนี้เป็นคนที่หลงไหลในตัวคุณมากเพราะคุณเป็นคนอ่อนโยนละเอียดหอม เหมือนดอกไม้เลยอะไรแบบนี้คุณแบบคุณเข้าใจบริบทอ่ะคุณมองตั้งแต่ รากฐานของชีวิต คุณมองรากฐานชีวิตเขาคุณเหมือนแบบคุณไม่รังเกียจคุณให้โอกาสคุณไม่รังเกียจคุณแสดงความจริงใจออกไปถึงแม้คุณอาจจะมีมากกว่าเขาหรือน้อยกว่าเขาคุณก็ไม่เคยที่จะคิดที่จะแบบดูถูกเขาอะไรแบบนี้นะคะคนคนนี้นะเขาจะติดใจในตัวคุณเอ๊ะไปทำอะไรให้เขาแบบ หลงเสน่ห์ขนาดนี้นะคะโอ้นะเขาหลงนะเขาชอบนะเขาเป็นคนแดนไกลก็ได้คนแดนไกลก็ได้คนไกลคนใกล้ก็ได้หรือคนในองค์กรเดียวกันหรือเป็นญาติพี่น้องเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะที่เขาแล้วตอนเนี้ย เขามองคุณเป็นคนยังไงนะคะเขามองคุณเป็นคนยังไง เขามองคุณเป็นคนแบบเป็นคนยังไงเหรอคุณเนี่ยนะเขามองในมุมมองของเขาเลยนะ อันดับแรกเลยนะคะเขามองคุณเป็นคนที่บวก เป็นคนคิดบวกเป็นคนคิดดี เหมือนเห็นพระไหมคะมีกุญแจเป็นนักพจน์จำศีลภาวนาเป็นคนที่ละเอียดถี่ถ้วนเป็นคนที่ ตรง บางทีคุณก็อาจจะแรงก็ได้แต่คุณใช้ธรรมะเข้าข่มเวลาคุณได้คุยกับเขาหรือคุณได้เจอเขาอย่างเงี้ยนะคะในกรณีที่คุณกับเขาเจอกันหรือคุยกันเขาจะรู้สึกใจเย็นลง เขารู้สึกอบอุ่นในคำพูดของคุณ เขารู้สึกมีแรงบันดาลใจในคำพูดของคุณคุณเป็นนักพจน์ก็ได้คุณเป็นนักพูดนักเขียนก็ได้คุณมีแรงบันดาลใจในการโน้มน้าวที่จะทำให้เขา ค่อนข้างที่จะเชื่อใจคุณได้ ฉะนั้นเขาหลงไหล บอกแล้วไงว่าคุณเป็นคนที่นี่ไง นะคะถ้าขยาย Chariot ใบนี้คุณก็เป็นคนที่เป็นนักพจน์เป็นนักพูดเป็นนักเขียนเป็นข้าราชการทหารตำรวจได้หมดนะคะในตัวคุณเขาก็จะมองคุณเป็นคนเก่งเป็นคนแกร่งเป็นคนที่จิตใจดีไพ่ใบนี้คือเป็นคนที่จิตใจดีเป็นคนที่ละเอียดโดยละม่อมเป็นคนที่เหมือนแบบ สามารถที่จะทำให้เขาค่อนข้างที่จะใจเย็นลงได้ นะคะ เขาอยู่กับคุณอะเขาคุยกับคุณอะ เพียงแค่เขาคุยกับคุณเขาไม่ได้แค่เจอหน้าคุณหรือว่าอะไรนะหรือเขาแค่ส่งข้อความทักไลน์ทักแชทหาคุณเนี่ยเขารู้สึกแบบโอ้โห มันปลาบปลื้มมากอะแบบเหมือนแบบหลงไหลในคำพูดคุณเพราะคุณมีวิธีคุณจะรู้ ลูกล่อลูกชนในการที่จะคุยกับเขา ธรรมะของคุณเวลาคุณพูดอะคุณจะสอดแทรกคุณจะไม่เสียดสีเขาคุณจะไม่ประชดประชันเพราะคุณมีภาวะการเป็นผู้นำและเป็นผู้ใหญ่สูงมากนะคะเขาจะชอบตรงนี้เพราะลักษณะเขาอาจจะไม่ได้ชอบแบบคนที่งี่เง่าเอาแต่ใจ นะคะเพราะเขาก็ค่อนข้างเหนื่อยกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้เขารับปัญหาภาระอะไรหลายๆอย่างเยอะพลังงานของเขา energy ของเขาเนี่ยมันค่อนข้างแบบอาจารย์บอกได้เลยว่ามันถดถอยมากมันไม่ได้เหมือนคุณคุณเต็มเปี่ยมแต่เขาถดถอยเขาต้องการพลังงานเยอะๆเวลาเขาได้คุยกับคุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมีความรู้สึกว่าคนนี้คิดบวกจังแล้ว ทำไมเขาแบบว่าไม่เคยคิดลบเลยอะไรแบบเนี้ยแต่คุณก็มีบ้างแต่คุณอาจจะคีปไว้ก็ได้ไม่แสดงออก อีก ลุคหนึ่งของคุณออกไปเพราะคุณรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์อะนะคะมันไม่มีประโยชน์เลยนะคะเนี่ยเขามองคุณเป็นลักษณะแบบนี้เป็นคนจิตใจดีมีเมตตาเป็นแม่พระเป็นพ่อพระเป็นคนรักคนอื่นอบอ้อมคนอื่นเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะมีน้ำใจมองโลกในแง่บวกอยู่เสมอนะคะ คุณไม่ค่อยเอาเรื่องที่มันแบบจุกจิกหัวใจหรือเรื่องที่เป็นสเปะสปะเรื่องที่ทำให้เขารู้สึกว่า energy อ่ะมันลบนะคะมันไม่มีความสุขอ่ะเขาก็เลยรู้สึกว่าคุณดีจังคุณทำไมเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่น่านับถืออ่ะเป็นคนที่ ทำไมคุณเก่งกว่าเขาอ่ะเขาจะชอบตรงนี้เขาอาจจะมีไลฟ์สไตล์ในการที่มันเป็นมองคุณอยู่ใช่ไหมแล้วเขาก็ชอบคนเป็นภาวะการเป็นผู้นำและคุณก็ตอบโจทย์เขา เอาแหละนะคะบางเรื่องคุณก็แอบอาจจะตรงบ้างเขาก็มองว่าคุณเป็นคนตรงนะคุณเนี่ยหลอกไม่ได้เลย หลอกไม่ได้ไม่สามารถที่จะหลอกได้หรือพูดอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบผิดเพี้ยนไปเพราะคุณจับประเด็นคุณค่อนข้างมีเซนส์ มีจิตวิญญาณคุณจะกลั่นกรองคำพูดของเขาแล้วมาประมวลผลในสมองคุณปุ๊บแล้วคุณก็ถ้าสมมติว่าเขาพูดอะไรออกไปอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยคุณก็จะแย้งทันทีคุณเก่งอ่ะคุณฉลาดคุณค่อนข้างมีเส้น infinity หมายถึงเลข8อยู่บนหัวคุณแล้วคุณเป็นภาวะผู้นำเห็นปะ นะคะคุณมีภาวะผู้นำคุณมีอะไรที่มันค่อนข้างที่จะเหมือนแบบโดดเด่นทั้งกายและใจโอ้ว้าวตัวคุณเขามองเป็นแบบนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวคุณลูกคุณสามีคุณภรรยาคุณมองคุณเป็นคนเก่งมากเลยนะ นะคะดูได้ทุกเพศทุกวัยนะคะนะคะโอเคค่ะเขามองเป็นลักษณะแบบนี้นะ ตอนนี้นะเขาอาจจะได้เจอ เขา ในช่วงระยะเวลาที่เขาอยู่กับคุณเนี่ยนะคุณโอบกอดเขาไว้คุณรับปัญหาของเขาไว้คุณเขาเจอปัญหานะ แล้วไอ้เจ้าคนเนี้ยนะเขาคนเนี้ยนะเป็นคนดื้อดื้อเนาะเป็นคนที่เหมือนแบบถ้าเขาไม่เจอปัญหาจริงๆหรือว่าเขาไม่เจออะไรที่มันแรงๆจริงๆนะเขาจะไม่เชื่อฟังเลยเนี่ยเขาเป็นคุณเป็นคนที่โอบกอดเขาไว้แล้วคุณสี่เหรียญเนี่ยก็คือคุณกำลังกอดเขาอยู่ คุณกำลังประคับประคองชีวิตเขาไว้อยู่ซึ่งถามว่าคุณเหนื่อยไหมโอเคมันก็เหนื่อยแหละแต่คุณกำลังประคับประคองชีวิตเขาไว้คุณกำลังแบบยื่นน้ำจิตน้ำใจมิตรไมตรีอะไรที่มันเป็น ความรู้สึกที่มันแบบอันนี้ เยอะเยอะแยะมากมายอะไรแบบนี้ค่ะคุณต้องเหมือนแบบคุณต้องแบบจริงๆแล้วตัวคุณก็เหนื่อยเหมือนกันตัวคุณก็เหนื่อยเหมือนกันที่คุณได้คบกับเขาหรือคุณได้เจอกับเขานะคะเขาอาจจะอยู่กับเคยอยู่กับคุณแล้วก็ได้หรือตัดจบความสัมพันธ์ไปนะคะความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอะมันเป็นแบบนี้เลยนะคุณเป็นเหมือนแบบ GPS อะ ชีวิตของคุณมันโดดเด่นมากมันไปข้างหน้ามันโดดเด่นมันค่อย มัน ไม่มีความท้ออยู่ในนั้นอะมันโดดเด่นมันไปข้างหน้ามันทำให้เขารู้สึกว่า หุยทำไมฉันเวลาฉันคุยกับเขาอะแล้วฉันได้แต่กำไรฉันไม่เคยขาดทุนเลยแต่ตัวคุณเหนื่อยนะคุณอยู่กับคนเนี้ยบอกเลยว่าคุณเหนื่อยเพราะคุณอุ้มเขาไว้คุณอุ้มเขาไว้ตลอดคุณให้โอกาสเขาเขาอาจจะเป็นคนที่แบบเฮ้ยค่อนข้างที่จะมึนๆนิดหนึ่งก็ได้คนนี้เป็นคนมึนนะระยะที่ผ่านมาหรืออาจจะเป็นคนที่เคยคุยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเป็นคนมึนนะเขาเป็นคนที่แบบ The Hermit ก็คือฤาษีตัวเนี้ยเขามึนเขาเหมือนแบบ พูดอะไรไม่ฟังอะมึนเอาแต่ใจ โอ้แล้วถ้าเขาไม่เจอกับตัวเองเขาจะไม่เชื่อแต่เขาก็ หลงไหลที่จะอยู่กับคุณเพราะคุณยอมรับเขาคุณอาจจะแกล้ง เหมือนแบบพยายามที่จะเหมือนแบบโอเค นะ ก็เตือนแล้วอะไม่ฟังก็แล้วแต่ปล่อยไปเลยอะไรแบบเนี้ยแต่คุณก็ใช้วิธีนี้ที่แบบ มาตรฐานแบบที่มันเป็นเหมือนแบบทำให้เขารู้สึกว่า คุณไม่หักหน้าเขาคุณไม่ว่าเขาอะไรแบบนี้คุณอ่อนโยนแล้วคุณก็เข้ากับผู้หลักผู้ใหญ่ของเขาได้คุณเข้ากับผู้ใหญ่หลักผู้ใหญ่ถึงเขาแม้คุณจะเป็นคนพูดตรงนะเนี่ยใบเนี้ยพูดตรงคุณเป็นคนค่อนข้างพูดตรงราชินีจันทร์ไพ่เนี้ยก็คือเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ได้ค่อนข้างพูดตรงมากตรงฉินเลยก็ถึงอย่างที่บอกอะ ขยายใบนี้ก็คือเป็นคนที่ เขาหลอกไม่ได้ และคุณก็ค่อนข้างเป็นคนละเอียดมาก คุณใส่ใจแม้กระทั่งผมเผ้าเขาเล็บมือ การแต่งตัวการพูดกันจา คือหัวจรดเท้าอะแล้วก็ครอบครัวเขาด้วย คุณเวลามี ในกรณีที่คนที่คบกันหรือว่าอะไรเงี้ย คุณจะเข้ากับครอบครัวเขาได้ง่าย แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบเพื่อนฝูงคุณเยอะ เขาชอบแบบนี้ คุณรักครอบครัวเขา คุณ enjoy เขาก็นั่งมานั่งมองว่าตัวเขาเองอ่ะเขาก็ยังไม่ได้แบบว่าดูแลคุณเหมือนที่คุณดูแลเขาเลยอ่ะ คุณแต่คุณแบบเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียด ผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวคุณอ่ะ enjoy เห็นไหม enjoy แล้วชอบเขานะ แล้วชอบคุณแล้วชอบคุณ เพราะคุณเป็นคนที่ มีวิสัยทัศน์ที่ดี ดีไม่ดีนะ คู่บางคู่นะ แม่เขาพ่อเขานะอาจจะฝาก <laughs> คนคนนี้ไว้กับคุณก็ได้นะดูแลหน่อยนะ อะไรแบบนี้เขาเป็นคนอย่างนี้เพราะเขารู้ไงว่าลูกหลานเขาอาจจะดื้ออาจจะไม่เอาอะไรเลย พอมาเจอคุณแบบคุณทำให้เขาฉุด รั้งให้เขาดึงขึ้นอย่างที่บอกว่า ในมันเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณอยู่กับเขานะคะ คุณอาจจะตัดจบความสัมพันธ์กับเขาไปก็ได้แล้วก็ได้ เพราะเขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้เกินไป เป็นคนที่ไม่ได้เอาอะไรเลยเหนื่อยท้อแท้ทำแต่หนี้แต่สินไว้ให้คุณแต่ช่วงระยะเวลาที่เขาอยู่กับคุณอะความรู้สึกเขาเป็นแบบนี้ หรือแม้กระทั่งตอนนี้เขาก็รู้สึกโหยหาคุณคิดถึงคุณ หรือคนที่กำลังเป็นแฟนกันเป็นคู่ชีวิตกันเนี่ยเขามองคุณเป็นเหมือนสี่ไม้เท้าเป็นเหมือนบ้านนะคะ เป็นขยายนะ เป็นเหมือนบ้าน เป็นเหมือนครอบครัว เป็นแรงบันดาลใจนะคะ ถึงแม้เขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรให้คุณแบบสบายใจเลยก็ตาม แต่ว่าเขา ก็พยายามแหละ บางคู่คนบางคนเนี่ย หรือคู่บางคู่เนี่ยนั่งปรับทุกข์กันแหละนะคะ ล่าสุดคุณอาจจะปรับทุกข์ปรับให้เขาอยากปรับตัวปรับใจก็ได้ เพราะว่าคุณก็ค่อนข้างเบื่อกับเขา อยากจะปล่อยมือเขาเหมือนกัน เพราะคุณเหนื่อยอ่ะ เพราะคุณตอนนี้คุณ energy อย่างที่ไพ่3ใบนะคะ10ถ้วย Strength แล้วก็ Chariot ขยาย พลังงานคุณแล้วคุณพลังงาน energy ดี แล้วคุณก็ได้คือปล่อยเขาอะแล้วคุณก็ล่าสุดด้วยความรักของคุณ คุณนั่งจับมือคุยกับเขาว่าควรที่จะเปลี่ยนนะ ควรที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ คือตัวเขาอะคุณเข้าใจไหมว่า ครอบครัวเขาอาจจะเลี้ยงมาโดยว่า spoil มากเลยธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติลงโทษอะไรเงี้ยแบบ มากเกินไปอ่ะเป็นคนที่เอาแต่ใจ เป็นคนที่อะไรก็ได้ง่าย ๆ มากเกินไป บางทีก็ง่ายเกิน บางทีไม่ได้ง่ายจนมองไม่ได้เห็นความสำคัญของคุณ คุณก็ปล่อยเขาปล่อยปะเขาไปเลย อยากจะทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยเขารับรู้นะตรงนี้นะเขารับรู้ถึงปัญหาตรงนี้มันจะเกิดเขารู้ตัวแล้วแหละว่า ถ้าเขาทำอะไรแบบนี้มากเกินไปอ่ะเขาก็ต้องเหมือนแบบเสียคุณไป ตอนนี้เขากำลังพยายามรักษาคุณไว้อยู่ด้วยการทำความดีให้คุณชื่นใจนะคะ จะกลับมาเป็นคนใหม่ คนเก่าคนเดิมเนี่ย คุณก็กำลังเล็งๆ อาจจะกลับมาหาคุณก็ได้ เพราะเขาได้พิจารณาแล้วว่าสิ่งที่เขาได้อยู่กับคุณอ่ะ คุณโอ้โหตอบโจทย์เขามาก คุณ อยู่กับคุณแล้วมัน happy มีความสุข มันเทียบกันไม่ได้เลยกับสิ่งที่เขาไปเจอน่ะโอ้โหเขาอาจจะไปอยู่กับมือที่สามก็ได้นะทำให้คุณเสียใจที่มันผ่านมาเนี่ยแล้วมือที่สามของเขาหรือใครก็ตามที่เขาคุยด้วยไม่ได้ตอบรับไม่ได้คือเอาง่ายๆอ่ะเขาไปอยู่กับใครไม่ได้เพราะเขาเป็นคนลักษณะบุคลิกแบบนี้คำพูดแบบนี้นิสัยแบบนี้คือเขาเป็นคนโอหังเป็นคนโอ้อวดเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ ถ้าไม่เจอกับตัวเองเขาจะไม่มีทางลง ถ้าไม่เจอกับตัวเองตอนนี้เขาได้เจอแล้วนะคะบางคนเนี่ยที่ ใครคนนั้นหรือเขาคนนั้นอาจจะเลิกกับคุณไปแล้วก็ได้เขากำลังหาช่องทางในการติดต่อคุณแต่ความรู้สึกของเขาก็คือ เป็นอย่างเงี้ย เขามองคุณเป็นคนที่เก่งแกร่งเก่งแกร่งเป็นคนที่พูดตรงพูดไวพูดตรงพูดเร็วแต่เป็นคนมีน้ำใจเป็นคนที่ไม่เคยเอารัดเอาเปรียบใครแม้กระทั่งคนในครอบครัวคุณเสียสละให้คนในครอบครัวเยอะมากแม้กระทั่งเงินทอง เวลาการเรียนบางคนนะเป็นพี่คนโต เป็นน้องคนกลางเป็นน้องคนเล็กเสียสละเป็นคนเสียสละให้พี่ น้องญาติพี่น้องในครอบครัวหาเงินหาทองเป็นหนี้เป็นสินคนในครอบครัวสร้างหนี้สร้างสินให้แต่ก็ไม่เคยพูดไม่เคยปริปากนี่ไงเป็นเพราะตัวคุณเอาล่ะผู้ใหญ่อ่ะเขาจะแบบเมตตาคุณเพราะคุณเป็นแมจิเชียนเป็นคนค่อนข้างเก่ง เป็นคนที่กลั่นกรองความคิดความรู้สึกความอะไรแบบนี้ของตัวคุณน่ะก่อนคุณคิดก่อนพูดคุณไม่ใช่พูดก่อนคิดนะคะซึ่งมันต่างจากเขาเขาเป็นคนที่ พูดแล้วก็ ค่อยมานั่งคิดโผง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 ผางไปเลยอะไรแบบนี้คุณเป็นคนที่ภาวะการเป็นผู้นำเยอะอนาคตคุณดีนะคุณก็คุณเนี่ยเชื่อในสายหลัก ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนาะแล้วก็เชื่อสายมูเชื่อทุกอย่างพลังงานจักรวาลคุณเชื่อทุกอย่างอะแล้วก็เขา ก็เชื่อเหมือนกันแล้วคุณก็เชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับด้วยนะเขาก็เชื่อเนาะมันมีอะไรที่ตรงกันแหละแต่อาจจะด้วยแบบนิสัยใจคอคุณก็ตรงแต่คุณเป็นคนมีสติแต่เขาก็ตรงเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีสติอะเหมือนเด็กอะอะไรแบบเนี้ย เขาจะชอบแบบนั้นเขาชอบแบบเขาเป็นเด็กได้โอเคนะคนคนนี้แบบ <laughs> ตัวเขาเองอะไอตัวเขาเองไอตัวมันเองเนี่ยนะคะเขาชอบแบบเป็นเด็กได้แต่ตัวเราอะเป็นเด็กไม่ได้เราต้องเป็นภาวะผู้นำเขาคุณชอบอะมีความอบอุ่นจังเลยนะคะ ถ้าอาจารย์มองจากพลังงานตรงนี้คุณดีนะคุณเด่นนะในสายตาไม่ใช่เพียงเพราะว่าคนรักของคุณหรือคนที่กำลังคุยกับคุณหรือคนที่ตัดจบความสัมพันธ์กับคุณไปแล้วผู้ใหญ่เมตตาคุณ คนในองค์กรเมตตาคุณ หรือใครที่ไม่เคยรู้จักคุณเลยอะไรเงี้ย นะคะเขาจะมองคุณเป็นภาพบวกหมดเลยเพราะคุณเป็นคนมี energy ค่อนข้างดี mindset ดีแล้วก็คุณทำงานจริงจังอะ มีคนรักและเมตตาและรอคอยคุณเยอะมากนะคะไม่แปลกหรอกค่ะว่าคนคนนี้ที่กำลังรอคอยคุณอยู่เนี่ยทำไมถึงไม่ไปจากคุณเลยหรือแบบมันก็เลิกกันหลายครั้งแล้วอะเลิกก็เลิกไม่ได้เห็นไหมเลิกก็เลิกไม่ได้สักทีจะติดอะเคยเลิกกันไปแล้วครั้งหนึ่งปะ เลิกไปแล้วอะอาจจะเลิกกันไปแล้วก็กลับมาอยู่ด้วยกันอีกเลิกกัน 2-3 วัน2 อาทิตย์2 เดือนเป็นปีก็มีหลายปีก็มีแล้วก็กลับย้อนมาเหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะเขามองว่าคุณอะ ค่อนข้างที่จะเป็นภาวะผู้นำเยอะเก่งแกร่งถ้าเขาอยู่กับคุณเขารู้สึกสบายมีเกราะป้องกันมากขึ้น <laughs> คนที่เข้ามาดูนี่บอกว่าถ้าเป็นตัวคุณนะบอกฉันจะใจดีฉันจะดีใจหรือฉันจะเสียใจดีที่อย่ามองฉันเป็นแบบนี้อยู่เหนื่อยจังเลยคุณอาจจะเหนื่อยอะดูคุณอาจจะเหนื่อยกับอยู่กับเขาว่าคุณต้องฉุด รั้งเขาดึงขึ้นมาเพราะเขาเหมือนเด็กอะเหมือนเด็กที่มันยังไม่โตอะเหมือนแม่พ่อแม่เลี้ยงไม่โตแล้วก็เขาก็ยังไม่โตตามตัวบางคนก็อยู่ในวัยที่30กว่าแต่ยังไม่โตเลยอะไรแบบเนี้ย40แล้วยังไม่โตเลยยังทำตัวสเปะสปะเลอะเทอะเละเทะแต่คุณก็ชอบนะแบบเนี้ยคุณก็เคยคิดว่าเอ้ยมันเป็นเวรเป็นกรรมหรือเปล่าที่เรา มาเจอคนแบบนี้ อะไรเงี้ยมันก็อยู่ที่ ความรักเนาะความรักบางทีมันไม่เข้าใครออกใครหรอกมัน ก็ห้ามกันไม่ได้อะนะคะคนเรามันมีดวงไม่เหมือนกันบางคนอาจจะเจอคนรวยไปเลยคนดีด้วยบางคนอาจเจอคนรวยแล้วไม่ดีบางคนอาจเจอคนโจนแล้วก็ <laughs> ยิ่งไม่ดีใหญ่เลยนะคะโอ้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก็หวังว่าแรนดอมนี้จะทำให้คุณยิ้มได้นะกุบกิบกุบกิบนิดหนึ่งเนาะถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้ก็ต้องมีสติแล้วก็ดึงตัวเองเหมือนแรนดอมนี้นะอย่าไปจิตวิตกกังวลเกี่ยวกับความรักมากเมื่อรู้แล้วว่าเขามองคุณเป็นคนแบบเนี้ยเขามองคุณอะสรุปตามไพ่เลยก็คือเขามองคุณเป็นภาวะการเป็นผู้นำจิตใจดีมีเมตตาแล้วก็เป็นคนไม่รัดเอารัดเอาเปรียบ ไม่มีความอคติคนอะแล้วก็ไม่เหมือนเด็กอะไรแบบเนี้ยนั่นแหละค่ะคือตัวคุณเนาะ อาจารย์ก็หวังว่านะคะแรนดอมนี้นะคะจะสร้าง กำลังใจให้กับ หลายๆคนที่กำลังแบบท้อแท้เรื่องความรักหรือว่ากำลังเจอปัญหาที่มันเป็นเหมือนแบบ จิตใจเนาะแล้วอาจารย์ก็หวังว่า อาจารย์จะทำแรนดอมคลิปวิดีโอดีๆนะคะที่มีสาระมาให้ทุกคนฟังนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะแล้วก็ บ๊ายบายค่ะขอให้ทุกคนยิ้มนะคะแล้วก็ยิ้มรับในเรื่องดีๆยิ้มรับพลังงานยิ้มรับ แสงยิ้มรับออร่ายิ้มรับวันใหม่ที่กำลังจะถึง อาจารย์ก็เชื่อว่าการคิดการพูดการทำดี มันจะส่งผล ทำให้คนที่กำลังเจอเรื่องแย่ๆมันจะ ร้ายแล้วกลายเป็นดีนะคะวันนี้อาจารย์ไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะบ๊ายบายค่ะ